ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ครับ เด่น 3 ตัวมา 1 ตัวเด่น 3 4 5 ครับ เด่น 2 ตัวมา 1 ตัวเด่น 4 กับ 5 วิ่ง 4 ตัวเดียวครับวิ่ง 4 ตัวเดียวปรากฏว่าเลขออก ข้างบนเนาะครับเนาะ7 4 1ล่างออก 3 7เนาะครับ 3 7เขาเลขวิ่งเนาะครับเลขวิ่งเขาเลขวิ่ง4ครับ ครับเขาเลขวิ่ง4ครับ เขาเลขวิ่งเนาะครับเนาะตัวเลขจับคู่ก็มี41ครับ สุดเด่นนี่40 41 50ครับ เขาสุดเด่นเนาะครับเนาะ41ครับ ส่วนเลขแต้มเนาะครับส่วนเลขแต้มก็มี2ตัวบน4บวก1เป็น5เขาแต้ม5ครับเขาแต้ม5เนาะครับเนาะ ส่วนข้างล่างเนาะครับสำหรับเลขล่างออก37 3บวก7เป็น10เท่ากับเลข0เขาแต้ม0ครับ นะครับ เลขแต้มของเขาเนาะครับเนาะ สำหรับเลขหลัก10เนาะครับ หลัก10ข้างล่างรุดข้างล่างกับเขาครับข้างบนกับเขาเนาะครับเนาะ ข้างบน41เขาเลข4ครับหลัก10ข้างล่าง37เขาเลข3ครับ ครับ หลัก10ไปยังเขาคือเก่าเนาะครับเนาะเลขแต้มกับเขาทั้งบนทั้งล่างคือเก่าเนาะครับ ครับวันนี้ก็มาตามกันต่อครับว่ามันสิเขาสิรุดหรือว่าแนวใดครับมาเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับทั้งสองก็เป็นเพียงแค่แนวทาง บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งสินพารวยนำเด้อครับมาเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะหามาเบิ่งกันเลยครับ เด่นนะครับ ลาว พัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ 20 ครับ เดือนธันวาคมเดือน 12 พ.ศ. 2567 ครับ มีขีดสีแดงก็ยังพันมีคือเก่าเนาะครับเนาะ สูตรที่ 1ครับสูตรที่ 1เด่น2 3 4 5 6 7ครับ2 3 4 5 6 7ครับ สูตรที่ 2 สูตรที่2เด่น2 3 4 8 9ครับ2 3 4 8 9เลขที่ส้นกันเนาะครับ มี2มี3มี4ครับ2 3 4ครับ ชนกัน2 3 4เด่น2ตัวมา1ตัวครับ เด่น2กับ4ครับ วิ่ง2ครับ วิ่ง2สิมาบ่เนาะครับงวดนี้ คันเข้ามากับขอโทษขออภัย กับพี่น้อง FC ทุกๆคนเด้อครับ ผมเรียนกับโอ้โหกันเนาะเอาเสียวอีกอย่างเนาะครับเนาะ เลขจับคู่ครับ ต่อไปเป็นเลขจับคู่32 42 52 62 32 42 52 62 31 1 2 3 4 5 3 1 40ครับ40 14 14 27ครับ นะครับทบทวนเลขทั้งหมดนะครับคือเหลือ 2 2 2 2 5 2 2 4 4 2 6 2 2 4 0 1 4 2 4 6 8 10 11เอาขาดไป2 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 27 40 14 22เดี๋ยวนะครับเนี่ยเดี๋ยวผม ไล่จะเข้ากัน เลขมันคือบอกครบแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะครับเนี่ยเลขบอกครบ22 32 42 62 52 31 40 31 40 14เดี๋ยว มีเพียงเท่านี้นะครับ สุดเด่นนะครับอันนี้สุดเด่น ต้องแต้มก่อนนะครับ เด่นแต้ม นี่เป็นชุดเต็มนะครับ ขาดตัวน้อยเลย4 7แต้ม ส่วนเลขแต้มเนาะครับ สำหรับเลขแต้ม4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9จุดเด่น เด่น42 62 14 27ครับ เด่น4คู่ครับ ชุดเน้นเนาะครับ เน้นกับสิมี42 62 27 3คู่ครับ1 3คู่ นะครับ3คู่นี้นะครับ3คู่ สำหรับหลักสิบเนาะครับ หลักสิบงวดนี้ เด่นหลักสิบ เด่นหลักสิบ 4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9 ออกครับ หน้าจอได้ครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 20 ธันวาคม พศ 2567 ครับ เด่น 3 ตัวมา 1 ตัวเด่น 2 3 4 เด่น 2 ตัวมา 1 ตัวเด่น 2 กับ 4 วิ่ง 2 ตัวเดียวครับ วิ่ง 2 ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มี 3 2 4 2 5 2 6 2 3 1 4 0 1 4 2 7 และ 2 2 ครับ 2 2 อันนี้ ส่วนจุดเด่นแต้มเนาะครับเนาะเลขแต้มก็มี 4 5 6 7 8 9 ครับสำหรับเลขแต้ม 4 5 6 7 8 9 ชุดเด่นตัดแต้มแล้วมี 4 2 6 2 1 4 2 7 ครับชุดเน้นชุดฟันธงมี 4 2 6 2 2 7 ครับส่วนเลขหลักสิบก็มี 4 5 6 7 8 9 ครับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนำไปส่งโชคนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้พิจารณาดีเนาะครับเนาะ ครับ สอบกระจัดคัดกับพานเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสินพารวยหรือว่าสิกด ให้รางวัลให้ดาวช่องสินพารวยนำก็ได้เด้อครับ สวัสดีครับ